สวัสดีครับ คนหัวหงอก Channel พี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับ ปลากระป๋องของเราพี่น้องมื้อนี้โลซ่า ยำปลากระป๋องพี่น้อง ยำปลากระป๋อง ก่อนอื่นก็บีบน้ำบักนาวก่อนเลยพี่น้อง น้ำมะนาว บีบออกจักหน่อยกัน จั่งสิละลายน้ำตาล ในดอกก็ดี น้ำมะนาว ใส่น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ตาลแล้วก็สิน้ำปลาพี่น้อง มะนาว น้ำปลา น้ำตาล ละลายเข้ากันจักหน่อยพี่น้อง ชิมเบิ่ง เปรี้ยวได้ใจพี่น้อง มาละ ปลาในป๋อง เปิดเลยพี่น้อง ลงไป โลซ่า มื้อนั้นกินสามแม่ครัวพี่น้อง มื้อนี้โลซ่า กินปลาในป๋องละ หาปลาบ่ได้ก็ได้ แล้วก็สิพริกผงจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ผงจักนิดหนึ่ง แล้วก็ อันนี้กระเทียมนะครับ ตามด้วยกระเทียมลงไป กระเทียม พริกสด พริกสดซอย หั่นซอยนี่นะพี่น้อง หอมแดง หัวหอมซอย ลงไปเลยพี่น้อง ตะไคร้ พริกสด หอมแดง ตะไคร้ หอมน้ำตะไคร้เลยพี่น้อง ยำปลากระป๋อง กินตะไคร้พี่น้อง บ่ต้องพูดถึงเลย เด็ดสุด ใส่อีกพี่น้อง ตะไคร้ กินตะไคร้ เสร็จแล้วพี่น้อง ยำปลากระป๋อง ซิมเบิ่งก่อน มันจักหน่อยครับ มันอยากเปรี้ยวครับ กับแกล้มก็ได้กินกับข้าวก็ได้พี่น้อง ยำปลากระป๋องไปกินกับน้ำชาก่อน กินกับน้ำชาเลยพี่น้องนะ ได้แล้วพี่น้อง เป็นไงพี่น้องยำปลากระป๋อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ